ถ้าเราบ่ตัดออกพี่น้องมันสิหลายเลยครับเด้อมันสิหนาโพด หนาโพดโพดโพพุ่นล่ะ นี่เป็นลำนะครับแล้วมันสิเก็บ เวลานั้นเราก็แต่งยากนะครับ บ่ให้กอมันใหญ่ เสียสับออกเบิดเลย เป็นได <laughs> เลี้ยงกันใส่ลายเลยนะครับ เออมันทั้งสี่นะไหมเสีย งามเสีย โอ้บาง อันนี้ก็หน่วยยาวดีนะครับนี่เด้อนี่เห็นบ่ ลูกยาวขนาดนะครับ เขาทาเขาทา นี่ครับ เลาะเบิ่งผักพริกยามเช้าครับสวัสดียามเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็นะครับพายุก็ยังคงเข้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เราก็อยู่ระเบียงเด้อพี่น้อง กวาดต้นไม้ต้นไหลออกนะครับใบไม้ใบไหลนะครับ อยู่พื้นระเบียงก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้องเด้อนะครับ นั่นล่ะมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ เฮ็ดได้แต่ครัวแต่พวกนั่นแหละครับที่ว่างานในห่ม นะครับ นี่เป็นบักพร้าวนะพี่น้องเด้อ บักพร้าวเฮานะครับที่เข้าปีที่สาม นี่ครับ อีกจักหน่อยก็จะได้เห็นลูกของเขาแล้วนะครับบักเตี้ยบักพร้าวเตี้ยนะครับ เตี้ยน้ำหอมนะครับเด้อ อันนี้เขาเอามาจากนะ ไอ้จังหวัด ยังพี่น้อง สมุทรสงครามถึงที่เขาจะปลูก บักพร้าวหลายๆนะครับผมสั่งมานะครับนี่ตัวนี้ นะครับมาอยู่น้ำเฮาสามปีนะครับตอนนี้ก็พี่ละ พี่น้องหลายต้นก็ บ่ใหญ่ปานนี้นะครับหลายต้นก็ทำทำกันนี่ครับต้นมากกับประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ มีอยู่ก็ คาดว่าประมาณห้าสิบกว่าต้นหรือว่ามากกว่านั้นนะครับบ่ได้นับจักเที่ย นะครับ น้อยใหญ่ขะกันไปนะครับเด้ออันนี้เป็นบักพร้าวเฮานะครับ ที่มันกำลังเจริญเติบโตนะครับปลูกริมหนองนะครับ ระเบียงนะครับแล้วก็ พวกกล้วยนะครับกล้วยก็นี่แหละครับ ให้ฝนซาฝนเซานี่จักหน่อยก็จะได้ขยายนะครับเด้อนอกกล้วยของมันหลายนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ พวกกล้วย กล้วยแล้วครับที่ขยายกล้วยแล้วครับหลักๆเลยนะครับ มองใดมัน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 แหว่งมัน โบเขาก็จะได้ ขยายออกนะครับเนี่ยพวกพวกพันธุ์พันธุ์กล้วยเขามันหลายแล้วนะเป็นกล้วยปักช่องหาศูนย์แล้วก็กล้วย น้ำว้าบ้านเขาธรรมดานะครับ นี่ครับเขาก็ เฮ็ด ค่อยๆ เติมนั่นเติมนี่ไปเรื่อยนะครับมองใดมันบ่ดีเขาก็เติม ของผมนะครับส่วนต่างๆนะครับอันนี้ก็ระเบียงเขา น้ำผ่าน น้ำท่วมบ่รู้ว่าพายุสิออกมื้อใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็โชคดีนะครับคูนบ่สูงมันก็เลยไหลลวดไปได้สบายอยู่นะครับน้ำ นี่ บริเวณหน้าสวนเฮานะครับ <coughs> แดดออกแล้วบัดที่นี่ แดดออก แดดออกสิเป็นจั่งใดบุบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย ยามใดบุมันสิออก เบิ่ง นี่ มีบ่กี่ต้นพี่น้องเบิ่งเอาโลด กินจนว่าค้าน กินกับส้มเลื่อยนะครับเด้อนี่ กินกับส้มบัก ส้มปลาเลื่อยนะครับนี่ มันกินแบบนี้ครับ บ่อึดนะครับแม่เบิ่งหลังจากที่เฮาถ่ายไปมื้อนั้นนะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมื้อนี้นะ มื้อนี้แตกหลายกว่ามื้อนั้นนะครับเปียมันแตกออกข้างนะครับเบิ่ง เปีย เบิ่งมันแตกออกข้างพี่น้อง หลายอย่างอยู่เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง พุ่นพุ่นนั่นกำลังงามนะครับ <coughs> พี่ มื้อนี้กำลังปื๊ดดกคัก นี่นะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่เอาพริกเฮาปลูกทิ้งๆไว้ นี่แหละเป็นได้กินกับส้มแซ่บคือหยังนะครับอีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ห้วย วันคักนะครับนี่ ปลูกทิ้งๆไว้เป็นการรักษาหญ้าไอ้สาหญ้าก็ดีนะครับนี่ มันสิบ่ได้นะครับเสียหญ้าเสียยุงยาก เฮาก็ลกเอาเลยนะครับหรือว่าถอนเอาเลยนะครับ ปลูกหญ้าปลูกยุงนะครับ เพีย โอ้บาง อันนี้ก็หน่วยยาวดีนะครับนี่เด้อนี่เห็นบ่ ลูกยาวขนาดนะครับ เขาทาเขาทา นี่ครับ เลาะเบิ่งบักพริกยามเช้า นี่ครับ นี่ครับกล้วยเฮากะโอ้ กล้วยปากช่องห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะแตกหน่อย่างคักเลยนะครับบ่ต่ำกว่าเป็นสิบนะครับเด้ออยู่นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยว มันคักก็นอนอเนี่ยเบิ่งเอาโลด เบิ่งนะครับ อ้อมอ้อมสวนเฮาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว พุ่นอึดแต่แนวกิน คันว่าไผ่ก็เห็นนอนสร้างหลังอยู่ เดี๋ยวจะได้ไปซับไผ่ออก นะครับเดี๋ยวจะไปซับไผ่ไปผู้เฒ่า นี่หมู่นี้กำลังออกเต็มอยู่ หนึ่งไผ่ นี่พี่น้อง มีมีดว่าอยู่หั่น ที่ซับไผ่ออกวะ ไผ่มันหลายบอกบอกเจ้าซับก็บ่ซับออกเนาะ ซับซับตัวตอมันออกรถได้หมู่ใดมันยาวๆ ซับนั่นครับพูดนะ ซับกิ่ง นั่นล่ะหมู่ใดยาวๆออกเลยเนี่ยตัวนี้ซับออกมาเลยเนี่ยตัวนี้ไอ้นี่ตัวนี้ ซับโคนมันเลยนั่นน่ะ เออละโคนจำรถ เออละ มันหลายโพด มันดีหกตึงๆอยู่นี่แหละ ปลูกข้าวเดียวพี่น้องเบิ่ง เอาไปเผาให้ผู้เฒ่าเผา ถ้าบอกรถมันหลายแล้วล่ะ บ่แม่นบอกหลายนอนนะพี่น้องเด้อ สับออกมาเอาไปเที่ยวขึ้นรถซาเล้งไปในบ้าน ให้ผู้เฒ่าอัน นั่น <coughs> ให้ผู้เฒ่าเผา เพียสังหลังอยู่ เออน่ะสับเอาอัน สับเอาดีออก อันอันใดอันมันยาวเราเอาทิ้งไว้ <coughs> นั่นล่ะนอนไหนสับสับได้บ่น่ะ สับออกโลด นี่แม่สับได้บ่
หาทางไปกัน
นี่ล่ะเออ เข้า ไผ่กิมซุงเฮานะครับ สับออกรถนะไอ้งานี่นะงาน้อยนะ สับกลางรถ สับกลางมันเออเออนั่นน่ะ มันควง เฮาลากออกจากอันซื่อนี้ เออเอาไว้ มุมใดมุมหนึ่งที่มันบ่ทับต้นไม้เฮาก็ได้พุ่นน่ะเอาปลายด้วยพุ่น เอากกมันด้วยพี่เออเดี๋ยวยามมันสิเผายามมันแล้ง จำจำรถ มันหลายมันหลายแฮง มันออกดีพี่น้อง นี่ แล้วเราต้องแต่งใหม่นะครับ พูนนอหนึ่ง ในในพุ่น ไผ่กิมซุงเฮาเด้อครับเด้อ พุ่น นั่นล่ะ ได้บ่ เนี่ยนอนนี่ไอ้ นี่ เอาไว้ผู้เฒ่าเผา นั่นละเอาท่านั่นละ เออ มันหลายพี่น้องเบิ่งเอาโลดเพีย มันยาวมันกินบ่ทัน นอนนี่เฮงได้นี่ เพีย นอนนี่นี่เหลือเหลือนอนหนึ่ง บ่ให้มันแซบมันขึ้นไปเฮาตัดออกเรื่อยๆโลด สองนอพุ่นตัวนั้น นอนั่นอีก ปื๊ด <laughs> ถ้าบ่เอาออกนะมันมันสิหนานะพี่น้องเด้อเราเวลา เวลานั้นมันสิได้ บ่ได้ดูแลยาก นี่ นั่นล่ะเออแล้วอีกนอนี่ หนามันหนา นั่นล่ะ จะได้แต่ง ฝนตกทุกมื้อเนาะมันก็หนาปานหยังแหละ ออกเรื่อยๆเว้ย กินฮอดก็บ่ทัน ได้บ่ เออ ถ้าเราบ่ตัดออกพี่น้องมันสิหลายเลยครับเดี๋ยวมันสิหนาโพด หนาโพดโพดโพพุ่นแหละ นี่เป็นลำนะครับแล้วมันสิเก็บ เวลานั้นเราก็แต่งยากนะครับ บ่ให้กอมันใหญ่ เพียสับออกเบิดเลย เป็นได <laughs> เลี้ยงกันใส่ลายเลยนะครับ เออมันจังซี่นะแม่เพีย งามได้มันสิลายนะไอ้
จะไปนี่บ่เนี่ย
นี่ตัดนี่ตัดนี่เอาอันมันกินได้อันมื้อนี้เราก็เดี๋ยวว่าแต่ ยำเดี๋ยวตัดเออนั่นแหละ เอามันกินได้เออเอาไว้ อันยาวก็ตัดเออพนันขอนั่นแหละว่าขอนี้
พอบ่ทำไม
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเผาเพิ่นเองดอก ผู้เฒ่าบ่มีเวียกเผา นี่ก็วางไว้นี่ก่อนก็ได้ดอกแล้วจะได้ยำ ว่าถ้ามีเครื่องบดอย่างดีแล้วนี่นี่
อ่อนอยู่เด้นี่
บดเป็นปุ๋ยเลย บดบดแล้วก็ทิ้งลงโคนมันคือเก่าอย่างดีเลย
พอแล้วมั้งอันนี้ออกวะ
เอาออก เนี่ยซื้อนี่
อ๋อใส่
นี่นี่ นั่นละมื้อนี้ก็เดี๋ยวค่อยจะ สับสับลงนี่แหละมัน อ่อนอยู่มันกินบ่ได้เข้าละอ่อน นั่นแหละที่นั่นแหละเออ อืมพี่ มื้อนี้เราก็เข้าบ้าน อืมเออละ เอาไป ใส่รถซาเล้งรถเฮามีถุงบ่บ่ถุงปุ๋ยเฮามีบ่เอาใส่ถุงปุ๋ยไอ้มันค่อยสิบ่เหี่ย นี่พี่น้อง มันหนาบ่ได้ครับเพราะว่ามันหนาแห้งแล้วนะครับเราต้องเอาอย่างออกจังซี่ล่ะ
โอ้บ่ไปซื้อเรามาเก็บไปฮอดไปนั่นว่าเว้ย
มันบ่เสียดาย พุ่นเต็มอยู่ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับพี่น้องมันฝนตกทุกมื้อนะครับตอนนี้ แต่ปลูกต้นไม้ยังปลูกบ่ได้ครับย้านมันตาย ถ้าปลูกต้นไม้อย่าไปปลูกตอนช่วงฝนมันตกเลยครับเด้อมันติตายทันทีเลยครับใบมันสิลวกนะครับ ปลูกให้ปลูกหลังออกฝนออกนะครับมันยังติดติดดีแล้วก็ใบบ่ลวกนะครับ ได้หนึ่งถุงเลยได้หน่อไม้แป๊บเดียว โอเซ่ ไป รถเหรอเฮา อันนี้แผนกก่อสร้างนะพี่น้องนะก่อสร้าง แม่ผักหวานเฮา ตั้งแต่เอามาปลูกเพิ่มอีกอยู่ มันปวกไม่ปวกคือจัดการดีแต่ว่า เออพริกพริกบืดได้พี่น้องเฮาปลูกทิ้งๆเล่นๆไว้นะครับนี่เห็นปะ ปลูกทิ้งๆเล่นๆไว้มันก็ได้กินนะครับ นี่หมู่ที่เฮาหว่านบานมันก็ขึ้นให้เฮา บ่ต้องบ่ต้องงามก็ได้ครับหว่านแต่มันมีนะครับบ่ได้ บ่ได้หาเก็บยากนะครับมันบ่บ่ได้ว่างามนะครับส่วนงามก็งามไปส่วนบ่งามมันก็ออกลูกออกผลให้เฮาอยู่นะครับนี่ นี่เห็นบ่มันบ่ได้ดูแลหยังเลยมันเป็นปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมู่นี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์อย่างดีนะครับหมู่แดงๆนี่ ลูกโตนะครับบักพริกกะเหรี่ยงเฮา นี่ครับ เบิ่งเปียง สุดยอดนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เบิ่งเอาครับ กำลังขึ้นอีกนะครับ มันออกเฮาเรื่อยๆพี่น้องมันมันบ่งามมันก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันได้กินอยู่แล้วนะครับเฮาเฮาได้กินได้อยู่ ข่าตะไคร้เบิ่งเอาโลดครับมันแทบที่บ่มี หม่องแหว่งเลยนะครับอาหารเฮาแม่มต้นอันนี้นะเบิ่ง <laughs> ต้นไอ้ ผักขามันขึ้นมาฮอดต้นอันนี้บัดทีนี้หรือเขาคัก พร้าวยางนงยางนาครับปลูกเจียมๆกันไปนะครับเมื่อ พวกพวกนี้เขาก็ต้องแต่งนะครับเดี๋ยวพวกขี้ลงขี้เหล็กแต่งแล้วก็เอาลงมาโค่นเขาเลยนะครับ นี่แหละเฮ็ดไปพี่น้องเกษตรเฮา เกษตรวัยรุ่นยุคใหม่นะครับเด้อ สามสิบกว่าปีนะครับทำเกษตรต้นไม้บักใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง อายุผมนะครับสามสิบกว่านะครับ <laughs> บ่แม่นว่าอายุหลายนะครับเบิ่งบักฮุงเฮาก็ยังมีนะครับบักฮุงเฮาเต็มเลยนะครับ นั่นล่ะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ